โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับในวันนี้พี่สิบจะมาสอนเพื่อนๆทาการ AFK Event ไข่อีสเตอร์กันนะครับและในวันนี้พี่สิบจะมาทำการแนะนำทีมที่สามารถเล่นได้ต่ำกว่า1นาทีนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยนะครับผมสำหรับตัวละครแรกที่พี่สิบใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครอย่างโกจิต้านั่นเองนะครับผม ซึ่งโคชิตาพี่สิเลือกเป็นในส่วนของตัวไฮเปอร์นะครับใช้เป็นบัฟมงกุด0.1นะครับผมไอเทมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับไม่ได้คราบอะไรเพิ่มเติมนะได้จากในส่วนของตัวอีเวนต์กระต่ายมานะครับแล้วก็จะเป็นเกียที่เป็นดาบแจกฟรีตามเรเวลนะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับจะใช้เป็นในส่วนของตัว S นั่นเองนะครับผมสำหรับ s อสพี่สิจะใช้เป็นเกียร์กระต่ายทั้งหมดเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นไฮเปอร์นะครับผมแล้วก็เป็น0.1แต่ถ้าใครมีบัฟหัวใจหรือศ1 5นึงนะครับพี่สิบแนะนําใช้หัวใจเลยมันเก่งกว่าแน่นอนครับผมแล้วก็ตัวที่เอาไว้แบกนะครับผมตัวนี้คือตัวสําคัญเลยนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างเซเบอร์นั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าเซเบอร์เป็นตัวละครสายชนหรือว่าสายแทงนั่นเองนะครับที่สําคัญตัวละครตัวนี้ยังสามารถวิ่งไวอีกด้วยครับคุณผู้ชมไอเทมพี่สิบก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ เอาดาบในส่วนของตัวดาบรุ้งนะครับผมมาให้เซเบอร์ใช้แทนเนื่องจากมันบวกดาเมจถึง27%เลยนะครับผมและสกิลเซเบอร์ค่อนข้างแรงเลยนะทุกคนและที่สําคัญคูลดาวไว้ด้วยนะครับและพี่ติก็จะเอาซันจิมาติดไว้1ตัวนะครับให้มันวิ่งไปต้นเกมนั่นเองนะครับผมอ่าในส่วนของตัวนิ้วจะเป็นประมาณไหนพี่ติจะให้ดูก่อนนะครับผมเริ่มจากเป็นของเอสเลยแล้วกันนะเอสพี่ติจะเป็นวิ่ง15ดาเมจธรรมดา15นะครับจริงๆอยากได้เป็นดาบ แดง15แล้วก็ดาบลุงเอ่อดาบส้มครับดาบส้มขอไปดาบส้ม15ที่เป็น ability damage skill นั่นเองนะครับแต่หาไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรครับบัฟมันค่อนข้างสวยแล้วเป็น15%ทั้ง2ช่องนะครับในส่วนของตัวเซเบอร์นะครับพี่สิจะเป็นในส่วนของตัวดาบส้มนะครับอันนี้พี่สิอยากได้15ให้กับเอ็ดมาสักครู่นี้นะแล้วก็วิ่งนะครับผมเป็น14ซึ่งตัวเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างสวยพี่สิก็เลยไม่ไม่รีล้ลวกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของโกจิต้านะครับพี่สิบจะใช้เป็นดาบแดงนะผมถ้าดาบแดงเป็น15ได้ก็จะยิ่งดีแล้วก็เป็นรถคู่ดาวนะครับผมอ่าให้เป็นโกจิต้าเป็นตัวดาเมจพื้นฐานเป็นสายตีธรรมดาตีกายภาพไปนะครับทุกคนอ่าแล้วก็สันจีครับก็เน้นเป็นวิ่งเป็นหลักนะครับป่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปทําการ AFK เลยครับผมซึ่งโปรแกรมที่พี่สิบใช้ในการ a f k วันนี้ครับจะเป็น UG Phone นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี uG 4 o นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ทั้งบน PC และในมือถือแท็บเล็ตนะครับผมเป็นโปรแกรมคาวโฟหรือโปรแกรมจำลองหน้าจอมือถือนั่นเองนะครับอ่าพี่สิบวันนี้จะมาทำให้ดูในคอมนะครับผมก่อนอื่นใครที่ใช้ในคอมก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกเป็นวินโดว์ที่เราต้องการใช้หรือจะเล่นผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เพื่อนเพื่ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้ล็อกอินที่ตรง Google Chrome ตรงนี้ได้เลยครับอ่อเดี๋ยวพี่สิบขอทําการล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเพื่อนเพื่อนล็อกอินเสร็จแล้วก็จะได้หน้าต่างประมาณนี้นะครับผมและสําหรับใครที่ยังไม่ได้ทําการซื้อแพ็กเกจนะครับให้กดมาที่ในส่วนของตัวหน้าจอบายนะครับก็จะมีแพ็กเกจต่างๆนะทุกคนเป็น uvap gvap นะครับผม gvap 12นะครับ kvap นะครับผม kvap 12 mvap แล้วก็ svap นะครับ ซึ่งแต่ละแพ็กเกจเขาก็จะมีสเปคที่ต่างกันไปครับผมทุกคนนะอย่างนี้เป็น Android 10นะครับ3คอ 3G 30 GB นะครับผมตัว GVP ก็เป็น Android 10เช่นเดียวกันนะครับแต่เพิ่มคอมาเป็น4คอสี4 g นะผมับนะครับผมนี่ซึ่งตอนนี้ครับผมพี่สิบใช้เป็นแพ็กเกจสูงสุดนะครับเป็น s v i p นะเป็น Android 10นะครับได้ความไวถึง8ปดคอนะครับผม16 กิกนะครับผมแล้วก็200กิกนะครับผมตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนถ้าหากใครอยากฟาร์มแบบไม่หลุดเลยนะครับผมอาจจะมีโอกาสหลุดบ้างเล็กน้อยนะพี่สิบแนะนําเป็นตัวเวดเอชวีไตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่อตัวเซิร์ฟเราก็จะมีปิงบอกนะครับผมเซิร์ฟฮ่องกงปิงอยู่ที่54เซิร์ฟเยอรมนีปิงร้อยกว่านะครับผมพี่สิบแนะนําเป็นเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับมันก็จะมีแบบ1วัน7วัน15วัน30วันแล้วแต่เลือกได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ทําการซื้อแพ็กเกจอะไรให้เรียบบรร้อยนะคัผม พอซื้อแพ็กเกจมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะได้หน้าต่างออกมาหนึ่งหน้าต่างนะครับผมซึ่งอันนี้พี่สิบซื้อไว้อยู่ที่หน้าหน้าต่างเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะเข้าไปทําการตั้งค่าบอทดให้ดูนะครับผมอ่าหลังจากเข้าเกมมาแล้วนะทุกคนอ่ะพี่สิบจะขออนุญาตปิดให้หมดก่อนนะครับและสําหรับผู้ใช้ใหม่นะครับผมอย่าลืมใส่โค้ด10บาทนะครับเพื่อรับเพชร488เพชรไปเป็นส่วนลดกันด้วยนะครับพอเพื่อนๆได้หน้าจออุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สิบก็แนะนําให้ทําการดาวน์โหลดตัวออโต กับตัวโรบอทอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมจากนั้นเรามาทําการตั้งค่าในส่วนของตัวออโต้คิกนะครับผมพี่สิบแนะนำนะครับผมให้ปรับในส่วนของตัวขนาดออโต้คิกให้เป็นขนาดเล็กที่สุดนะครับความไวตรงนี้พี่สิบจะใช้อยู่ที่3,000ขออภัยครับความไวตรงนี้พี่สิบจะใช้อยู่ที่300มิลลิวินะทุกคนะหลังจากนั้นเรากดทําการสร้างใหม่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมพี่สิบจะทําการกดเพิ่มและบวกไวหนึ่งปุ่มนะครับหลังจากนั้นเราย้อนกลับออกมาแล้วก็เข้าตัวโรบอทได้เลยนะครับผม พอเพื่อนๆเข้าเกมมาเสร็จแล้วนะครับเราจะลงในส่วนของตัวอีเวนต์ไข่นะพี่ติบก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปในส่วนของตโนโซนไข่นะครับหลังจากนั้นเราจะกดสตาร์ทไว้เลยนะครับหลังจากที่เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเปิดโบมดแล้วก็ให้เขาเล่นไปก่อนนะครับผมตาแรกเพราะว่าเรายังไม่ได้ทําการตั้งค่าแต่อย่างใดน,นะทุกคนอ่ะพี่ติปจะปล่อยตัวเป็นออโต้ไว้ก่อนเลยนะครับผมมาเรามาเริ่มทําการเซตปุ่มก่อนนะครับผมก่อนอื่นนะครับพี่ติจะ <lightweight. S 2> เอาปุ่มนี่ครับปุ่มที่1นนะเอาไว้ตรงซันจินะครับผม ปุ่มที่2เราจะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ปุ่มที่3นะครับพี่สิบจะเริ่มอัพตัวละครนะพี่สิบจะอัพเป็นตัวเซเบอร์ก่อนนะครับผมหลังจากนั้นปุ่มที่4ี่ปุ่มที่5้าปุ่มที่ 4, 5, 6นะครับผม3ามปุ่มนี้นะครับพี่สิบจะเอามาทําการอัพเป็นตัวโกจิต้านะครับอ่ะสี่ห้าหกนะครับและปุ่มที่7นะครับผมพี่สิบก็จะเอามาอัพเป็นเซเบอร์อีกทีนะครับผมส่วนปุ่ม er. ที่8นะครับพี่สิบจะเอามาปล่อยเป็นตัวโกจิต้า ปุ่มที่9นะครับจะปล่อยเป็นเซเบอร์นะครับและปุ่มที่10นะครับพี่สิจะเอามาปล่อยเป็น S นะครับผมซึ่งพี่สิจะใช้ทั้งหมดอยู่ที่10ปุ่มเท่านั้นนะทุกคนอ่ะก่อนเริ่มเกมใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะกดปิดออโต้เพย์ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ปุ่มที่2นะครับพี่สิจะเอามาวางไว้ตรงนี้ครับทุกคนตรงรีทายครับแต่พี่สิจะปรับความเร็วของปุ่มนี้นะครับจาก300เป็น500นะทุกคนนี่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ทําการกดเพย์ไปได้เลยนะครับผม มาดูซิว่านะครับระบบออโต้ที่พี่สิบทำการตั้งนะกับทีมนี้นะครับจะจบอยู่ที่ประมาณกี่นาทีนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วมันจะเฉลีวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ1นาทีนะครับผมบวกลบอ,า,อาจจะเป็น1นึ่งนาที2วิหรือไม่ก็57 58ิวิอะไรประมาณนี้ครับไม่ถึง1นาทีนะทุกคนอะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าทีมที่พี่สิบเอามานี้นะครับผมจะจบถึง1นนาทีหรือเปล่านะเพื่อน ครับตอนนี้ในส่วนของตัวกระต่ายร่างแรกก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเซเบอร์นะครับกำลังลุมถึงกระต่ายตัวที่2ออยู่นะทุกคนบอกเลยครับเซเบอร์ค่อนข้างดีนะสำหรับบัฟหัวใจนะครับเนื่องจากว่าวางได้4ตัวสกิลคูดาวสิบวินนะครับถ้าอัพเต็มนี่ดาเมจคือ20,000นกว่า30,000เลยทุกคนไปครับไปดูกันนี่ครับพี่สิบจบไปอยู่ที่59วินาทีนะครับไม่ถึง1นาทีเท่านั้นทุกคนแล้วมันสามารถไวได้กว่านี้ครับขึ้นอยู่กับว่าตัวละครมันจะโจมตีโดน หรือว่าโจมตีแม่นยันแม่นยําเท่าไหร่นะครับทุกคนอเดี๋ยวพี่สิทให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่ารอบนี้มันจะจบถึงหนึ่งนาทีหรือเปล่านะทุกคนอเรามาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้พี่สิทธจะสามารถทำเวลาได้กี่นาทีนะครับ รอบนี้นะครับทาเวลาได้58วินาทีนะครับซึ่งไวกว่าเมื่อกี้ถึง1วินาทีเลยนะทุกคนซึ่งเคยทําต่ําที่ตดอยู่ที่56วินาทีนะครับผมแล้วก็ถ้ามันหลุดจริงๆก็อาจจะประมาณ1นนาที3วิครับโดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ1นาทีนะทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสําหรับวิธีการ a k ใน u g Phone แล้วก็จัดทีมยังไงให้ต่ำกว่า1นาทีนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่สิบด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหมม่นะคบบผ